โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
คนที่หล่อหลอมให้ผมเป็นแบบนี้
คือ คือคนนี้
นีโน่ เมทนีเนี่ย
เห็นไหม
ถ้าตามถ้าตามผมเนี่ยทนนาน
อยู่ทนอยู่นานอยู่ทนอยู่นาน นะ
แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรอะไรที่ฉับฉวย
ครับ
ทางนี้
พี่นี่มีแต่ให้
โอ้โหนี่
นิยามของเขาจริงๆพี่คนนี้มีแต่ให้
พูดไปผม
นะครับเท่าไหร่เขาให้ได้หมดนะครับแต่เขาต้องได้ก่อนแต่เขาต้องได้ก่อน
คือจริงๆคุณโจ๊กครับเขาก็เล่นคุณมาพอสมควรคุณไม่มีอะไรเรื่องของคุณจ๊อบเลยเหรอ
เขาเป็นคนดี
ใช่พูดไปพูดไปพูดไปเรา
ผมผมผมไม่เผาเพื่อน
ดีมากนี่จับมือจับมือหน่อยคนดี สายตาไม่น่าไว้วางใจ เอาเอาชีวิตเขาชีวิตเขาเยอะเล่าเล่าสักนิดได้ไหม
ได้ได้ได้
ชีวิตเขาเนี่ยเขาเป็นคนรักเพื่อนรักฝูงพอเวลาไปไหนมาไหนเขาจะนึกว่าต้องมีการสื่อสารกันตลอดเวลาและยุคนั้นเนี่ยค่าโทรศัพท์มือถือมันก็แพงมาก เราก็จะเดินทางกันไปต่างจังหวัดบ่อย
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็จะขึ้นไปเขาค้อ
อ่า
เราก็จะเดินทางตามกันไปเป็นแผงๆอย่างนี้วันดีคืนดีเขามาบอกเลยว่าเฮ้ย จากเนี้ย พวกเราทุกคน เราจะต้องมีวิทยุสื่อสาร
อ่า
เวลาเราเดินทางไกลเราจะต้องสื่อสารซึ่งกันและกันตลอดเวลา
เพื่อความปลอดภัย
ปลอดภัย
เพื่อคันไหนเสีย
สมัยก่อนทางขึ้นเขาค้อเนี่ยมันจะเป็นถนนเลนสวน
อืม
ใครนำปุ๊บจะต้องเปิดทางให้ผู้ขับตาม
ครับ
เราก็จะมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดซึ่งอันเนี้ยเขาจะเป็นคนที่เป็นห่วงมากวันดีคืนดีเขาบอกไป เดี๋ยวจะพาไปสอบใบผู้ประกาศ
ครับ
เพราะการจะใช้วอพวกนี้มันต้องมีใบ
ต้องมีต้องมีต้องสอบ
แล้วที่สำคัญนะเราต้องมีวินัยเราต้องรู้ว่าเรามาทริปนี้เพื่ออะไรไม่ใช่มาปุ๊บแล้วจะมาเฮฮาสนุกสนานกันตอนเช้าเวลาต้องได้ทุกคนเจ็ดโมงต้องพร้อมเพราะว่าเขานัดสอบแปดโมง
ครับ
เจ็ดโมงเราต้องลงเขาค้อแล้วเข้าไปในตัวเมืองไปสอบให้เรียบร้อย เราก็โอเคตามนั้นเพราะเขาสั่งมาแล้วเราก็ต้องทำตามตอนกลางคืนเราก็นั่งกินคงกินข้าวกันนู่นนี่นะอากาศมันได้ไง
ครับ
ความบันเทิงก็เริ่มมา
มาแล้วอากาศเย็นนะเขาค้ออากาศดีมาก
ทุ่มกว่านี้เย็นเฉียบ
บันเทิงนู่นนี่นั่นนั่งกินไปปุ๊บ เที่ยงคืนก็แล้ว
ครับ
ตีหนึ่งก็แล้วเฮ้ยเขาก็ยังไม่เลิกเฮ้ยเราหนีกันดีกว่าเพราะว่าเขาสั่งไว้แล้วว่าเจ็ดโมงออก
ครับ
หนีไปนอน ตอนเช้าเจ็ดโมงมายืนพร้อมหน้ากันฟึบเอ๊ะเขาหายไปไหน
เออ
เฮ้ยเขายังไม่มาเขาอยู่ในห้องหรือเปล่าตามไปดูเขาในห้องโอ้แม่เจ้า
อะไรครับ
ภาพที่เห็นขออนุญาต เออไม่ไหวแล้วเกาคืน เกา คืน พวกไปกันก่อนเลยไอ้บางเกาคืน
นี่คือสภาพพอเกามาจบ
เกาคืนเดินไม่ได้เลย
เดินไม่ได้
ขึ้นเตียงก็ไม่ได้นอนอยู่กับพื้น
เออ
อันนี้พี่เหรอ
นี่
คือคือเวลาเกามาเนี่ยมันเจ็บขนาดลมเบาๆพัดมาก็เจ็บ
มันขยับตัวไม่ได้เลย
โอ้โหมันเจ็บมากอะน้ำตาไหลผู้ชายน้ำตาไหล
ลากอะไรลงไปจนได้อะลงไปทั้งเดินไม่ทงไม่เท้าพยุงกันเข้าห้องสอบอะ
แล้วที่ที่นอนอะ คือมันเป็นเนิน
ครับ
พี่นึกสภาพว่าเดินลงแต่ละก้าวมันคือแบบ
เออ ไปไปค่อยลงค่อยลงแต่จะเอาให้ได้จะเอาไปจะสอบให้ได้เช้านี้
อากาศก็เย็นก่อนมันต้องสอบวิทยุสื่อสารอ่ะ
อ่า
ยืนยันว่าเขาไปจริงๆแต่เขาไปถึงเกือบสิบโมงอ่ะ
ได้สอบด้วย
ได้สอบด้วย สิ่งที่เราไปสอบมาและขบวนเนี้ยเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้อง
เพราะว่า
คือจะใช้วิทยุสื่อสารไง
แล้วเรา
ต้องตามกฎหมาย
กฎหมาย
เวลาไปต่างประเทศถ่ายรายการพิธีกรทั้งสองเนี่ยที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นผู้เลือกประเทศใช่ไหมครับ
พี่อย่าเว้นไอ้คำว่าผู้เลือกอย่างนี้ได้ไหม ผู้เลือกมันดูเหมือนผู้ล่าไง
อ๋อ
เราเลือกประเทศไปอะไรเงี้ยพี่ต้องพูดติดกันพี่ต้องพูดติดกัน
อ๋อโอเคเราเลือกประเทศคุณสองคนได้เลือกประเทศไปไหมครับเพื่อ นำคอนเทนต์เหล่านั้นกลับมาให้เราชาวไทยได้ดู
ถูกต้องเราต้องมีการพูดคุยกัน
เอาจริงๆนะรู้จักกันมา ไม่เคยนะครับเล่นละครด้วยกันสักเรื่อง
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เคย
จริงๆไม่เคยเล่นละครด้วยกันสักเรื่อง
ไม่เคยแต่ว่าอย่างพี่ผมกับพี่เคยเล่น
ใช่เราเคยเล่น
ผมกับพี่โน่เคย
เออ
แต่นี่ไม่เคย
ไอ้โจ๊กเคยโจ๊กเคยกับพี่โน่
ผมไม่เคยกับมัน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นเรื่องตลกร้ายเหมือนกันแต่สุดท้ายมาทำงานด้วยกันแล้วก็เดินทางไปเที่ยวว่า around the
ไปทั่วโลก
แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกในใจวันนี้ผมบอกเลยนะเพิ่งพูดที่นี่ที่แรก ที่ดีๆไม่เคยพาผมไปเลย
นี่ไง
พาไปแต่
เราได้ไปผจญภัย
ผจญภัยไปจีนเงี้ยไปปุ๊บน้ำท่วมเมืองอย่างเงี้ยผมก็ต้องไป
อ่า
ลำบาก
ไม่อยากจะเล่าเรื่องจีนเลยนะพี่ อันนี้ถึงขั้นหนักหนาเลย
จริงเหรอตอนนั้นผจญภัยมาก
ผจญภัยจริง
ไปไปที่ลำบาก
ผจญภัยจริง มีไปโดนทั้งถนนขาดน้ำท่วม เกิดเหตุการณ์ขนาดนั้นมันยังลากมาได้อะ
ลากคนมาช่วย
ลากคนมาช่วย
นี่อันนี้ดีมากเก่ง
เราแบบบางทีเรา
ภาษาจีนพูดได้ไหม
พูดได้นิดหน่อย
เช่น
how much
ภาษาจีน
เอาภาษาจีน
การละครั้งหนึ่ง ผมได้พักโรงแรมในถิ่นทุรกันดาร
ครับ
เราโรงแรมเนี่ยมีแค่สองชั้น เหมือนในหนังจีนเลยมีทางเดินวกไปวนมาแต่ห้องเนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนสไตล์จีน ผมเข้าห้องเสร็จปุ๊บเรียบร้อยผมก็มายืนตรงระเบียง ก็มายืนดูฟึบเฮ้ยข้างล่างมีสวนจีนหน่อย
มันชอบอยู่ระเบียงนะไอเนี้ยมันชอบอยู่ระเบียง
ๆถัดไปอีกนิดนึง
ไอ้อะอยู่ระเบียงเดียวเลย
มีร้านมีไฟแต่อยู่ในโรงแรม
อ่ะ
มันคือร้านอะไร
อ่ะ
มองเข้าไปลึกๆเฮ้ย มีประชากรเยอะแยะมากมาย
อ่ะ
อยู่ในบริเวณร้านนั้น
มีม่านป่ะมีม่าน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีม่านด้วย
เขาเขาไม่ได้มานั่งอยู่หน้าร้านแต่ยืนกันอยู่ข้างในนิดนึงแต่ก็มองปึ๊บปึ๊บผมก็เอ๊ะเขากำลังสื่อสารกับใครเราก็อยู่ตรงนี้ เอ๊ะ ชะโงกหน้าออกไปดู เอ๊ะ ภาพที่เห็น
เป็นพี่โจกำลังสื่อสาร
กำลังโบกโบกรถโบกรถเข้ามาจอด
ภาพที่เห็น
สั่งอาหารเขาชี้เมนูอยู่
ไอเราไม่รู้ไงพี่เพราะมันระยะมันไกลแต่ภาพที่เราเห็นคือ
ไม่จริงพี่ไม่เชื่อจ๊อบมันไม่จริงผมเป็นคนหัวก้าวหน้า ผมพกดิกชันนารีติดตัวเสมอ เวลาผมจะเดินทางประเทศไหนเราพูดภาษาเขาไม่ได้ ไม่ต้องลำบากเข้าร้านหนังสือ ไปจีนก็เปิดจีนอินเดียมันมีอังกฤษแล้ว เราก็เข้าใจเราก็จิ้ม
อ๋อให้เขาอ่าน
อ่ากินหรือยัง
อ่า
กินกันไหม
อร่อยไหม อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม
ชวนไปกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ย
เขาก็สื่อสารได้อย่างเงี้ย
อ่า
อะไรเงี้ยไปที่ไหนเราก็ใช้เนี่ย
ดิกชันนารี
แต่ก่อนไม่มีโทรศัพท์
แล้วตั้งแต่ไปกับพี่จ๊อบมามื้อไหนกินแพงสุดครับ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
ประทับใจทริปไหนที่ไปกับจ๊อบ
เออทริปไหน
หลายที่นะแต่ที่เด่นๆเลยน่าจะเป็นที่ประเทศหนึ่งเป็นเพื่อนบ้านเรา
อ๋อ
ผมไม่ต้องเดินทางไกลไปยุโรปเลย
ไม่ไม่
อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
โซนนี้ใกล้ๆโซนนี้
ประทับใจเรื่องอะไรครับ
มันได้ทุกอย่างครับมันได้ทุกอย่างที่เราต้องการ
ครับ
ในเรื่องของแบบการที่คนเขามาต้อนรับเรา
คือเห็นบอกว่าเขารู้จักคุณคุณเปรียบเสมือนกับดาราดังเลยเหรอ
ใช่ใช่ยุคนั้นก็คือยุคกำลังแบบ ฮอต
ใช่ใช่ฮอตฮอตหน่อย
แล้วแล้วคนละแวกเพื่อนบ้านเขาจะดูทีวีไทย
อ่า
โอ้ยฮอต
เรียกว่าไปโดนมาลุมมาตุ้มเลยไปที่ไหนใช่ว่าทำงานเสร็จมีมีมีมวลชนอ่ะอยู่กลุ่มหนึ่งใหญ่ๆเลยเดินตามเราตลอดแต่เขาไม่กล้าเข้าใกล้นะกลัวเรากัดหรือกลัวเรา
ไม่ไม่เขาเกรงใจ
เขากลัวเราชี้ไม่ใช่
เขาสุภาพมากเขาสุภาพมาก
แล้วคุณประทับใจเพราะอะไร
อะไรครับ
คุณประทับใจเพราะอะไร
มันน่ารัก
อ๋อ
น่ารักเราไอ้ดูเราแล้วแบบว่า มันเหมือนแบบเป็นซูเปอร์สตาร์
ครับ
นี่คุณไปมาทุกที่อย่าง เพราะว่าคุณน่ะเดินทางเยอะมาก
แต่ถามว่าไปเหยียบทุกทวีปไหมทุกทวีปแต่คงไม่ได้ถึงแบบ
ยังไม่ครบทุกประเทศ
อะไรอย่างงี้
อ่ามันก็มันก็มีอเมริกาใต้ที่บินไกลมากทำงานยากมากเพราะว่ามันแบบสามสิบกว่าชั่วโมงกว่าจะถึงที่นู่น
อ่าถูกต้อง
ถูกไหมมันก็ตั๋วก็แพงด้วย
เราไปทีต้องไปนานเราไปไม่ไหวถ้าพี่จะเดินทางไปประเทศที่อาจจะรู้สึกแปลก
ๆครับ
พี่อย่าเดินทางคนเดียว
อืม
พี่น่าจะตามโจ๊กเกอร์ไปด้วย โจ๊กเกอร์คือคนที่สามารถแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ดีมาก ในทุกๆเรื่อง
ผมเป็นคนหัวไว
หัวไว
ไวจริง
เป็นจริงๆเขาเป็นคนอย่างเช่นอย่างเช่นมีครั้งหนึ่งเราไป เขาไปในเราไปในประเทศที่ อยู่ทางเอเชียกลาง
ครับ
เราต้องเดินทางและเพลินวันนั้นเนี่ยเราได้นัดกับผู้หลักผู้ใหญ่เอาไว้
ครับ
ของคนไทยคือประมาณว่าทางกงทรงกงสุลท่านทูตอะไรประมาณนี้เราจะต้องไปทานข้าวเย็นด้วยกัน ไอ้พวกเราเนี่ยก็เพิ่งถ่ายทำกันเสร็จกลับมาโรงแรมเราก็ไปกินข้าวกับผู้ใหญ่เราก็ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยเราก็จะใส่สูท ใส่สูท นั่งรถบัสออกจากโรงแรมออกเดินทางมาไอ้รถบัสเนี่ยก็ได้รับการบรีฟจากทางพี่ล่ามเรียบร้อยว่าเฮ้ยต้องเร่งไปให้ทันท่านทูตนะให้ทันผู้หลักผู้ใหญ่นะมันก็ขับแบบแหมเต็มที่เลยเสร็จปุ๊บถึงสี่แยกไฟแดง เฮ้ยมันจะจอดไม่ได้ มันจะหักเลี้ยวซ้าย แล้วก็ไปอยู่เทิร์นรถ เพื่อจะเลี้ยวซ้าย
ไปทางนี้
ผมไม่รอไฟแดง
อ่าไม่ได้ไม่ได้
วิธีของเขา
ไปแล้วปั๊บแวบเงี้ย
มาแล้ว
โอ้ตำรวจจับ
stop จอด จอด ไอ้ตำรวจเดิมตำตำรวจประเทศเนี่ยเขาจะถือไม้
ถือไม้ไหวเขาถือหวาย
ครับ
ปังปังปัง ปัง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 
แต่ใส่รองเท้าแตะนะ
เคลียร์กันเคลียร์เคลียร์เคลียร์พอเคลียร์เสร็จเคลียร์เสร็จไม่ลงตัวเคลียร์กันไม่ลงตัวเขาก็ยืนไม่ได้ อ่าให้คนขับลงมา พอคนขับเดินลงมาปุ๊บเดินขึ้นมาข้างบนเลย ดึงกุญแจรถออก ไม่ไป no
โอ้โห เอาแล้วติดเลย
ใหญ่สุด
พวกเราเฮ้ยเราต้องรีบไปเราทำยังไงดีพี่คนที่เป็นล่ามพี่คนที่เป็นผู้จัดการกองก็ต้องลงไปเคลียร์เคลียร์กันยังไงไม่ได้ไม่ได้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
no นั่งอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีภาพที่ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง เอาแต่อีกแล้ว
ชกมา
กำลังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชมขอเบรกให้คุณจ๊อบของเราได้พักกันสักครู่เมาไม่ได้พักแถมยังเดินเก่งอีกต่างหากคุณผู้ชมอดใจรอพักชมสิ่งดีๆที่โต๊ะแชร์นำมาฝากจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
อยู่กับเขามาตั้งนานแล้วจริงๆพี่เอเองก็ไม่เปลี่ยนอะไรมากมายเลยนะอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณ
ผมอาจจะห้าสิบแล้วนะจริงๆครับมันไปไวเหมือนกันนะเวลาทำงานในวงการมาสามสิบกว่าปีครับทั้งเล่นลิเกทั้งพิธีกรแต่งหน้าลบหน้าแต่งหน้าลบหน้าอย่างเงี้ยอยู่ทุกวันไอ้เรื่องแต่งไม่เท่าไหร่แต่เรื่องเช็ดหน้าลบหน้าเนี่ยครับต้องเช็ดให้หมดแล้วต้องเช็ดแรงเพราะฉะนั้นเมื่อเช็ดแรงแล้วเนี่ยนะครับมันทำให้หน้าผมแห้ง
อืมใช่
พังหมดเลยครับแล้วผิวมันก็หมองคล้ำไม่สม่ำเสมอใต้ตาเนี่ยมีปัญหากับผมมากเลยมันแตกทียิบเลยครับแล้วช่างไม่รู้ถ้าเกิดเปลี่ยนช่างทันทีทันใดนะเขาจะกดคอนซีลเลอร์เข้าไปยิ่งกดก็ยิ่งแก่ยิ่งกดก็ยิ่งแก่นะครับแล้วมาทำรายการมาสเตอร์คีเนี่ยนะครับมาเจอพี่โน่ผมบอกว่าพี่ทำงานก็อยู่มานานแล้วพี่พูดจังเลยขอผมลองใช้หน่อยได้ไหม ก็เลยพี่โดบอกไปหยิบเอาหลังรถก็ไปหยิบมาสองกระปุกจำได้เลยวันนั้น ไอ้จะดีไม่ดีไม่รู้ครับพอได้มาผมใช้เลยทันทีเนี่ยกระปุกแดงๆแบบนี้นะครับไอ้ช่วงแรกที่ใช้ไปนะครับผมรู้สึกเลยว่าหน้าของผมเนี่ยมันแลดูนุ่มชุ่มชื้นขึ้นแต่ต้องมีวินัยในการใช้นะครับใช้ไปสักระยะหนึ่งเท่านั้นแหละคุณเอ๋ยริ้วรอยใต้ตาครับแลดูตื้นขึ้นร่องแก้มเนี่ยก็ดีขึ้นแต่สู้ตีนกาไม่ได้นะที่เคยถี่ยิบตรงนี้ที่ใต้ตาเนี่ยครับมันแลดูจางลงผิวที่หมองคล้ำเนี่ยก็แลดูสดใสขึ้นจริงๆครับไม่แปลกใจเลยว่าผู้ชายคนที่นั่งข้างๆผมเนี่ยจะหกสิบแล้วนะ
อีก สามสี่ ปี
จะหกสิบแล้วยอมรับมาเถอะแต่ยังดูดีได้ขนาดนี้ตัวผมเนี่ยจะห้าสิบผมก็ต้องกลับมาดูดีได้เอาเป็นว่าใครจะพูดอย่างไรไม่รู้นะครับเกี่ยวกับไตรจีน่าแต่ผมบอกเลยว่าดีนะครับเงินมีตอนไหนค่อยจ่ายตอนนั้นนะครับแต่จองไว้ก่อนโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอดไตรจีน่านะครับผมให้ห้านาทีนี้ไม่จำกัดสายนะครับคุณจะได้แบบนี้นะฮะคุณแม่คุณพ่อครับคุณจะได้กระปุกใหญ่ไปสองกระปุกนะครับกระปุกเล็กสามนะฮะพกพานี่อีกสามนะครับเป็นห้าแล้วยังไม่พอนะครับมีโลชั่นน้ำหอมบำรุงผิวแบบนี้หลอดใหญ่ๆแบบนี้หกชิ้นนี่นะครับปกติแล้วเนี่ยต้องจ่าย เก้าพันแปดร้อย บาทแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับใช้ได้นานถึงสามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองครับส่งฟรีนะครับแล้วก็รูดบัตรได้ครับของถึงมือแล้วก็ค่อยจ่ายนะครับโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ
ไม่เพิ่มเวลาหน่อยละ
เพิ่มเพิ่มสักหน่อยได้ไหมครับเพราะว่า
แย่งโทรกันแน่นอนครับโปรเซรั่มล้วนอย่างนี้
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมเพิ่มไปเลยฮะอีกสี่นาทีไม่จำกัดสายนะครับ
เป็นเก้านาทียังพอเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีนะครับรีบโทรครับที่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ แอดไตรจีน่านะครับหกชิ้นเนี่ยจริงๆแล้วเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับไม่ได้มีแต่แค่ผมเท่านั้นนะครับที่ใช้นะฮะอาหมูพี่คิมพี่ปานเป็กกี้เชฟป้อมพี่ปุ้ยพี่ใหม่ทุกคนใช้จริงหมดไม่งั้นคงไม่กล้าออกมาพูดนะครับไม่เสียชื่อถ้าไม่จองตอนนี้ไม่มีคุ้มเท่านี้อีกแล้วเหลืออีกสามนาทีสุดท้ายแน่ๆนะครับ
รีบโทรมาที่
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับคุณจะได้แบบนี้นะครับสองกระปุกใหญ่แล้วก็ฟรีพกพาไปอีกสามนะครับที่สำคัญโลชั่นอันนี้ผมอยากให้ลองใช้จริงๆครับคุณแม่คุณพ่อจ๋าทาผัวหอมเมียทาเมียหอมผัวเลยนะจ๊ะโลชั่นนี้นะครับหกชิ้นแบบนี้นะครับ เก้าพันแปดร้อย บาทแต่จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้นานถึงสามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทคุ้มเกินคุ้มจริงๆส่งฟรีนะครับแล้วก็รูดบัตรได้ครับของถึงมือแล้วก็ค่อยจ่ายนะครับเงินมีเมื่อไหร่ค่อยจ่ายเมื่อนั้นแต่อยากให้โทรมาจองโปรนี้ไว้ให้ทันก่อนที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เอมากเลยครับ
ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ครับ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
มาแล้ว
โอ้ตำรวจจับ
Stop จอดพี่คนที่เป็นล่ามพี่คนที่เป็นผู้จัดการกองก็ต้องลงไปเคลียร์เคลียร์กันยังไงไม่
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โน่ นั่งอยู่ประมาณสักสิบห้านาทีภาพที่ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
เอาเดินอีกแล้ว
ไอ้ชกมา
เดินเข้าไป บอกพี่ล่ามแปลตามนี้
แปลตามนี้
คุณช่วยบอกว่าผมจะเดินทางไปกินข้าวกับผู้ใหญ่อันนี้ก็แปลอันนี้ก็ ไม่ได้ ผมต้องการนู่นนี่เคลียร์ไม่ได้ สุดท้าย <coughs> บอกเขาว่าผมคือเจ้าชาย ที่เดินทางมา
อ่า
ผมต้องไปให้ทันอันนี้ก็แปลไปนั้นเริ่มงง
อ่า
และที่สำคัญ คุณจะถูกปลด ภาพที่ผมเดินตามไปข้างหลังเขา
อ่า
หืมโดนปลด
ไม่อยากทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
รักไก่ อ่า อ่าเพราะว่าจริงๆแล้วมหาราชาเขาก็เยอะเจ้าชายเขาก็
ใช
ใช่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 
เยอะใน่เมืองนั้นน่ะเออ
เราเราเราเล่นกันเป็นทีมไอ้
เพราะเขา
นี่
น้องทั้งหมดมาผมเตรียมไว้หมดแล้วพอเดินมาเสร็จเขาอย่างนี้เลย ผมก็เดินแบบ ทุกคนก็แบบ แบบโอ้โหอันนี้ก็แบบเป็นใครวะอะไรเงี้ย
อ๋อมันเป็นการแสดงนะครับก็
ใช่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 
อยาก
นี่เป็นไง
เออ
รอดรอด
คนอย่างนี้การแก้ปัญหาถ้าพี่ไปไหนแปลกๆเอาเข้าไป
ถ้าเกิดการแสดงเขา drop แม้แต่อนูเดียว ผมก็จะได้ติดคุกที่นั่น การแสดงเขา drop แม้แต่นิดเดียว
นิดเดียว
แล้วไม่ผ่านเนี่ยก็จะได้อยู่ในคุกที่นั่น
แต่
แน่นอนเลย
พี่ต้องมองโลกในแง่ดี
ครับ
เราจะประหยัดค่าอาหารไปเยอะ
โอ้เราไม่ต้องกินแล้วเราจะได้มี
ใช่
เอาแล้วแล้วบอกว่าไปร่วมลัทธิอะไรกับเขา
อันนี้มาต่อเนื่องเออ
ถูกเชิญมาอ่า
มันมันมาก
ที่เดียวกัน
ที่เดียวกันนี่แหละแต่
แต่คนละทริปนะไปคนละครั้ง
อ่าคนละทริปอ่า
แต่แต่ย้ายไปอีกไปอีกเมืองหนึ่งละ ด้วยความที่แบบเราไปทำงานอ่ะแล้วเขาก็เห็นทีมกล้องทีมอะไรเงี้ยแล้วมันจะไปเตะตาแบบทีมงานของเขาเหมือนกันแล้วมันมีจังหวะที่เป็นวันที่ต้องแบบเป็นประชุมใหญ่ของลัทธิ
อ่า
งานใหญ่
งานใหญ่
มีเจ้าลัทธิมา
ใช้คำว่าโอ้โหดูกันทั้งประเทศ
อ่า
เขามีชื่อเสียงมากดังมาก
อ่า
แล้วเขาก็แบบวันนี้เป็นวันชุมนุมใหญ่ นะครับเขาก็ขึ้นไปเลยมีในฮอลล์เนี่ยคนเยอะมาก
คนนี้ประมาณสองสามหมื่น
ในฮอลล์นะแต่
หอใหญ่เลย
หอใหญ่มาก
ถ่ายทอดสดเนี่ยเป็นล้าน
อ่า
แล้วเขาก็เห็นว่า พวกเรามาทำอะไรถ่ายทำจากนั้นเขาบอกอ๋อมาจากประเทศไทยเหรอ
อ่าอ่า
เขารู้สึกอยากจะเผยแพร่วัฒนธรรมประชาสัมพันธ์
อ่า
ก็เลยชวนผมกับพี่จ๊อบเนี่ยได้มีโอกาสเป็นแขก วี ไอ พี นะ
โอ้โห
ขึ้นไปนั่งอยู่ข้างขนาบบัลลังก์ของเขา
โอ้โหนี่
เขานั่งบนโซฟานะ
เจ้าลัทธิเลยอ่า
นี่
เจ้าลัทธิ
นั่งอย่างนี้เลยเป็นบัลลังก์ใหญ่ๆนะพี่ลี่
อืม
ผมกับจ๊อบอย่างนี้เลยไม่ได้นั่งอย่างนี้นะต้องนั่งอย่างนี้ด้วย แต่เขาก็โปรโมทว่าสองคนเนี้ย เป็นแบบนักแสดงที่มีชื่อเสียงจากเมืองไทย
อาร์ปู
จากเมืองไทยมา
วันเนี้ย
ติโน
เออ
ไม่รู้มันแปลว่าไงนะรูปเท้าคนเดินมารูปเท้ารูปอะไรก็ไม่ว่ากันแต่แบบไม่รู้เขาแปลว่าเราสองคนไงคงประมาณว่า
เออ อืม
ไม่ไม่ถ้าลูบเท้าเขาเขาให้ความเคารพเหมือนกับผู้ใหญ่คือแตะเท้าแล้วมาแตะ
อ่า อ่า
อ่
แล้วปากแตะ
ถูกต้อง
า
เท้าแตะหน้าอก
อ่าอ่า
นี่นี่เป็นคนมีความรู้
อ่
รู้รู้
ความ
า
ใช่เคารพ
รู้จริง
แล้วไงต่อ
เสร็จ
เนี่ยทุกคนจะมาบอกโชคดีมากนะ
ได้อยู่ใกล้
ใกล้ชิด
ได้อยู่ใกล้
เอาลุกขึ้นมาเถอะก็ละอายใจกูเหมือนกันว่าประมาณท่านี้เออประมาณท่านี้
ไอตอนเสร็จไอตอนเสร็จไอตอนเสร็จ
ตอนเสร็จไม่เท่าไหร่เรากำลังจะกลับอยู่แล้ว
ครับ
เขาบอกว่าท่านเรียนเชิญท่านเรียนเชิญ
ไหนๆก็ทั้งคู่มีภรรยาแล้วใครกลัวเมียมากกว่ากัน เฮ้ย เกมที่นี่ที่ไหน
ลอลิง
ลอลิงสถานที่คือ
ลุงลุงนี่หลุดได้ยังไงคุยคนใต้
ลุงลุงนี่หลุด
ดอยอินทนนท์
ถูกต้อง